ครับผมสวัสดีครับสวัสดีตอน มืดๆค่ำๆนะครับประมาณทุ่มกว่าครับตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งแหละ มาเลี้ยงได้มาใส่หนูไว้ครับ ยามได้2-3หลังแล้วครับ พอดีหลังนี้มันได้ครับ นี่ครับ หนูมีตัวงามๆนะครับโอ้ นี่เงา มันพร้อมครับหนูตัวนี้ มันครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อหลังอื่นครับผมว่าน่าจะมีหลายอยู่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันนะครับ ไปครับลุ้นกันต่อครับ ได้มาแล้วแต้มหนึ่งครับ เด็กขัววะครับแรงนี้แต้มหนึ่งที่พอกินพวกไปกันหลายคนอยู่ด้วยครับ เอา ได้ครับพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนะ ได้อีกแล้วครับตัวหนึ่งตัวที่สองแล้วครับเมื่อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ คืนนี้ว่าที่ได้จักตัวครับ พี่น้องครับไอ้หลังที่ผมรีวิวไว้เมื่อตอนแรงครับเรียบร้อยแล้วครับ แม่งตัวเบิ้งไงเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ฝนตกด้วยครับมื่อนี้หนูก็ยังออกอยู่ครับโอ้ ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ครับหลังที่ผมรีวิวไว้เมื่อตอนหัวค่ำครับตอนที่ว่ามาดักจะว่าเห็นห้อยนะ โอ้ขนเงาเงาเลยครับมันแท้ครับบึงทองบึงทองพี่น้องบึงทองบึงทอง ไข่ลึงอยู่ มันแท้ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ว่าคืนนี้น่าจะมีหลายตัวอยู่ครับ หนูออกอยู่ครับมันนี่ เบิ้งพี่น้องเบิ้งคนโอ้ เงา มันอยู่ครับมันนี่ ผ่านโบก็ได้อยู่ครับคืนนี้ผ่านโบว่าได้ตัวหนึ่ง ตัวอีกตัวหนึ่งรุดครับยางอ่อนครับไม่ได้เติม เดี๋ยวครับไปสรุปผลงานคืนนี้นะครับ แล้วก็เฮ็ดยังกินแล้วก็นอนครับมื้ออื่นเช้าจังรุ่นกันครับว่าได้บ่ได้ ผลงานรอบแรกครับ ของผม3ตัวครับของพันเอสพันโบคนละตัวครับ แรงนี้ก็ พอได้มีแนวกินอยู่ครับ
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงแล้วก็ ขัวหนูนี่แหละครับแรงนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังรุ่นกันอีกครับ ว่าจะได้เต็มเพิ่มบ่
เสียงหัวยายเมียว
บอดเสียงหัวเมียกูไหม
เสียงหัวยายเมียกินขาดแล้ว
นี่นะครับ พานเติ้ลครับเพิ่นไปสันตอกมาได้ครับนี่ เผาแล้วก็ขูดโอ้คือออกงามแท้เติ้น ขูดทวนแต่แอด
ตรงไหน
บักเติ้นขูดทวนขน
โอเคนะ กระทุ่นอยู่เลย
ทวน นี่แหละ
กระทุ่นอยู่เลย
เอาบักเติ้นคือออกขาวดีแท้วะ
อันนี้เขาเจ้าเผาจะว่าฮอดนั่นเลยตัวนี้
เจ้านี่เขาคอมหมดเลย
เผาน้อยเดียว
อ๋อเราเขานิดเดียวเปิดน้ำขึ้นใหม่หมดแล้ว
ปลาเถอะออก งามนี่แหละ
อ๋อ
นี่นะครับวิธีถอนขน
ถ้าว่านั่นก็จุ่มน้ำก่อน
เป็นเผาเนาะ
จุ่มน้ำแล้วจังค่อย
คล้ายๆกับต้มน้ำห้อนครับแต่อันนี้เผาแบบพอประมาณแล้วก็ ขูดครับ ขาวจนพุ้นหมดเลยโอ้ ขาวงามพร้อม
คือว่าสุด
อีกสูตรหนึ่งอันนี้ครับง่ายครับเร็วพร้อมครับนี่
ตั้งนานแล้วเนี่ย
ผู้ใดสนใจก็เอาไปใส่นะครับสองสูตรวิธีถอนขนหนูครับ สันด้วงครับไอ้สันตอกแต่ว่าหนูเข้าด้วง มันได้ยินเสียงตอกครับ หนูเลยเข้าด้วงครับเรียบร้อยแล้วครับคุณ เห็นว่าพี่น้อง สันตอกแต่ว่าหนูเข้าด้วงครับ ตัวงามอยู่เลยเติ้ล นี่ครับโอ้ตัวยังงามเลยครับ น้องมันสันตอกครับหนูได้ยินเสียงตอกก็เลย พอดีใส่ดวงไว้ทำแถวนี้ ขอโทษขออภัยนะครับภาพอาจจะบ่เหมาะสม ขออนุญาตเก็บหนูกันนะครับ ครับผมรอบสองครับบัดนี้ เมื่อกี้นี้ไปฟังเบิ่งน้องมันสันตอกกับ หนูมาอยู่ครับแต่ว่าหนูมันเข้าด้วงก่อน หนูได้ยินเสียงตอกแล้วแลนมา พอดีเห็นดวงพอดีแล้วมั้งเพิ่นเลยจัดการดวง หลังนี้ได้ไปแล้วครับรอบแรก นี่รอบสองครับ เดี๋ยวถ้ารุ่นมืออื่นเศร้าครับหลังนี้หามีตัวอีก หลังนี้หัวค่ำก็ได้ไปแล้วครับตัวหนึ่ง ครับนี่บ่มีครับ ไปเบิ่งอีกครับ นี่เด้ นี่ยังบ่เข้าครับ รอบสองหาก็ได้ตัวเดียวครับ ยังบ่ได้อีกยังบ่มีแต้มเพิ่มอีกครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับเหลืออีก 2-3 หลังครับ มีแต้มเพิ่มรอบสอง มาครับลุ้นน้ำกัน มีแต้มเพิ่มบ่ หลังนี้ก็เป็นยังสี่วะ บ่เข้าครับ ครับผม สรุปผลงานครับ รอบแรกกับรอบสอง รอบแรกได้ จักตัวก็เฮ้5 บวก 1ครับพอดีน้องมันไปสันตอกกลับมาแวะยามดวงได้ตัวหนึ่งครับ เป็น6แล้วก็รอบสองได้มาอีก3ครับ เป็น9ครับ สำหรับไอ้ทริปนี้ครับ มา หาดักอยู่แถวเขื่อนรัชโลธรครับชลบุรีครับ ป่าอ้อยเก่าครับเขาตัดแล้ว หนูก็เลยอยู่นำป่าหญ้าขนครับ หลายอยู่ครับ ถ้าผู้ใดอยากมา FC ผู้ใดอยากมาก็ลองมาเบิ่งนะครับ แถวเขื่อนรัชโลธรครับ เกาะโพครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องทิวไทโซ่หน่อยด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ